ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับเอาสภาพเนาะ
ครับ
ครับมื้อนี้พามาเบิ่งงัวครับมื้อนี้เบิ่งเอาสภาพมื้อนี้อยู่บ้านไหนยังครับ
บ้านน้องสิม
บ้านน้องซิม
ตำบลโคกราม อำเภอจตุจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ครับเอามื้อนี้มีจักแม่จักตัวครับมื้อนี้
มี3คมครับแม่สาว
3คม
ครับแม่สาว
กับแม่สาวแม่หนึง
ครับ
เอาครับเบิ่งโคมแรกเลยเนาะ
ครับ
นี่โคมแรกเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่เนาะ
ครับลูกแม่
บัดนี้โคมนี่เฮาเปิดไว้ซ้ำใดนี่
56
56,000พี่น้องเป็นงัวไทยเด้อครับเด้อ ออกสีกำลังสีแดงแม่ขอบ ตาดำขอบหูดำแล้วติดโบสต้นนี่แม่เพิ่นน่ะ ลูกสาวเพิ่นก็ติดเด้อครับลูกสาว
เครื่องเลย
ลูกสาวก็หูตาหน้าขาดำ
สดดีลูกแรก
โอ้เป็นลูกแรกบ่ครับเนี่ย
ลูกแรก
แม่สูงหลายปานใดเนาะ
ถือว่ามัน35ได้อยู่
แม่สูง135แม่ลูก125ขึ้นเนาะ
ครับ
นี่แต่เพิ่นห้อยเป็นลำปีก็เศร้าแล้วครับนี่
เศร้าแล้วครับ
ที่ผ่านมานี่เป็นทุโต
เศร้าแล้วล่ะ
ตัวนี้
รับประกันให้
แข้งขาดีครับขาตรงหลังตรงดีตัวนี้โอ้ หลังตรงบัญชาเลวะตัวนี้แม่ เป็นงัวลำตัวดีเติบนะครับตัวนี้งัวสาวอายุจักเดือนบ่ล่ะนี่
สิว่า6-7 เดือนหรอบ่ตัวนี้ใช่ไหม
แม่เพิ่นท้องว่างอยู่บ่ครับเนี่ย
ก็สิว่างก็บ่มีข้อมูลคือสิทับเราก็บ่
บ่แน่แต่ว่านมดีดีเนาะ
ครับนมดีส่งลูกดี
แม่นมมันตึงดีดีครับนั่น
ครับ
นิสัยกับคุณเชื่องๆแหละครับนี่บ่จะเป็นเล็บแม่เพิ่นนะครับ
เอาละ
หน้าตา
แม่สาวเปียวอินเข้ามา
นี่ครับอ๋อพี่น้องโคมนี่นะครับเด้อราคาซ้ำนี่ละ พี่น้องมักอยากได้เด้อครับ โทรทักมานะครับ เจ้าของงัวเราออกคอกไปอีกครับเลยโอ้ไม่นี่ลูกงามครับตัวนี้ให้ลูกมาดี เป็นงัวที่ให้ลูกแค่แน่เติบอยู่ดอกพี่น้องตัวนี้พุ่นอะ เป็นหบแขนอันตันดีดีลูกสาวเพิ่น นี่ครับ อ่ะ มักอยากได้นะครับน้ำบัดนี้แม่เบิ้งตัวต่อมานี่ครับนี่เป็นงัวแม่สาวแยกลูกเด้อครับนี่โอ้แยกแม่มานะครับเนาะ นี่ครับเอาวันนี้ ตัวนี้เครื่องเต็มนะครับโอ้ตัวนี้สวยเติบตัวนี้แดงจึงครึ่งนะครับตัวนี้ แดงจึงครึ่งพุ่นอะเรียบสภาพดีพุ่นอะโอ้คุณดีแท้พุ่นนะ แยกแม่มาพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะแยกแม่มาเบิ้งอีหละเบิ้ง นี่อ่ะเรียบดีน้ำไตน้ำลังลึงหนาหนาเติบด้วยครับตัวนี้เงา อ่ะพี่น้องสีถามราคาสู้ฟังครับเนี่ยเล่าไปไรง่วงมาอยู่ อ่ะเจะของเรามาพอดีครับ <laughs> งัวออก งัวออกคอก
ล่า
ราคาสำใดครับเนี่ย
ห้องไว้37,000ครับ
โอ้
ลูกซี่ไว้
แดงจึงครึ่งมาน้อง37,000ได้
ขายแม่ไปหรอ50,000กว่า
ขายแม่ไปหาหมื่นกว่าเขาว่าลูกซี่ไว้เจ้
ครับลูกซี่ไว้
ห้องหาแม่ด้วยครับห้องหาแม่ขายแม่ออกไปหัน
ครบเครื่อง
ครบเลยครับว่าจะเป็นโบสโอ้หนางามเลยตัวนี้
งามงามงามหนารอหนางาม
ห้องหาแม่ด้วยครับเนี่ยหนางามหนาขางาม คุณครับคุณนั่น ห้องหาแม่เด้อครับเด้อเนี่ยโอ้เอาผู้ใดกำลังมองหางัวแม่พันธุ์เด้อครับนี่ เพิ่นนี่เป็นลูกสาวซีไว้เพิ่นนะแต่หันบ่มีใบให้ดอกเบิ่งโคตรหางเด้อครับเพิ่น
งาม
โคตรหางโอ้งามเครื่องดำ
เลี้ยงเอาเป็นแม่พันธุ์แม่บอก
ราคาอีกทีนึงครับ
37,000ครับ
37,000ครับอนาคตไกลครับตัวนี้37,000นะครับเนาะนี่ อันนี้ก็ลูกงามเหมือนกันนะครับแม่นี่ราคาเท่าไหร่ก่อน
ห้วย หาห้อง <laughs> เรียก56,000เอา
56,000นี่ครับอ่ะครับนี่
56,000
โคมนี่56,000ได้สดนะครับ
ก็เป็นตะเลี้ยงมันสดดี
นมดีดีลูกแม่เพิ่น
เว้ยลวกว่าต้องห่วง
ลูกยังเป็นแขนอะไรอย่างเงี้ย แขนอันตันได้ครับเอ้าบัดนี้พาไปเบิ่งโคมต่อไปนะพี่น้อง
ครับครับ
เอาครับบัดนี้ผู้ เงินหน่อยๆทุนบ่หลายอยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่ไปเลี้ยงครับ แม่นี่เป็นงัวไทยเลือดร้อยเด้ครับไทยกระโดนไทยขี่แกนบ้านเท่าไหร่ล่ะครับนี่ แต่ว่าท้องอ่างเลิกดีดีครับนี่ นี่ พูนอ่ะ
อ่างงัวโพนดีอยู่ดอก
งัวโพนดีดี <laughs> สูง120กว่าอยู่เลยเนาะ
ครับ
แม่เพิ่นน่ะ
ได้อยู่ดอก
ลูกสาวเพิ่นลูกตัวที่ใดเนาะนี่เห็นอยู่นี่
สิบ่สองกับสามนี่ล่ะเบิ่งยาก เขาว่า
บอ2กับ3เด้อครับ
ครับ
ลูกนี่ เขามันเบิ่งไว้ดอกเขามันจังซี่งัวไทยบ้านเฮานี่
ครับ แม่น
ราคาส่ำใดครับบัดนี้
31,000
31,000ได้2ตัวเนาะ
ได้สองตัวลูกแม่
พี่น้อง
ต่อรองได้
31,000ได้2ตัวเป็นงัวแม่ลูกลูกแม่
ครับ
ก็สามารถต่อได้นะครับ
ครับต่อได้ไปส่งพร้อม
ต่อแล้วก็ส่งให้พร้อมนะครับอยู่เนี่ยต่อกันซะก่อนนะครับเนาะ ราคาห้องไว้สุโตลูกเป็นตุกเมียครับอายุจักเดือนเนาะลูกเพิ่นนี่
เดือนกว่า2 เดือนนี่ละว่าไง
สิเข้าอยู่2 เดือนนี่เนาะ งัวไทยกับสำนีแหละพี่น้อง
นั่นแหละ
งัวไทยเลือดร้อยบรรเทาเด้อครับนี่ ราคากับเบาๆเอารับประกัน
เบา
ทุกตำหนิแล้วเนาะ
แม่น
ทกทื่นถอนคือสิบ่มีดอกเนาะ
กัน ว่ามีหรอก
ลูกสวงคดลูกสวงซอดลูกสวงสุด พี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ
เอารับประกัน
ช่วงมื้อนี้รับประกันให้
ภายนอกนี่ละแต่ภายในเฮาบ่ฮู้
แต่ภายในมันก็บ่ฮู้จักตัวใดก็บ่ฮู้ดอก
รับประกันภายนอกเฮานี่แหละ
อ่ะรับประกันคือเพิ่นล่ะครับ
ครับ
ต่อเอาพี่น้องต่อแล้วก็สิส่งให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
บัดนี้เบิ่งโคมต่อไปครับ
ครับ
เอาครับโคมต่อมาครับกับงัวไทยเป็นหัวสีตรงขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะ
แม่นนี่เป็นกลางๆอยู่ดอก 30 บวก
เป็นงัวไทยกลางๆอยู่ดอกลูก
130บวกอยู่ดอก
แม่ว่า130เนี่ยเนาะ
แม่น ลูก
ลูกเพิ่นก็เป็นหัวแดงได้บัดเนี่ย
ลูกงามลูกใหญ่แล้วบัดนี้
ลูกเป็นหัวแดงจึงครึ่งได้ครับบัดเนี่ย
ลูกใหญ่
ลูกใหญ่แม่ก็สิพร้อมผสมละมั้งนี่เนาะนะครับ
สงสัยอยู่กันที่ผสมมาแล้วเฮาบ่ฮู้บ่มีข้อมูลกันล่ะ
เพราะเอาน้ำเพิ่นมาคือกัน
แม่นพอลูกก็ใหญ่แล้วไหม
ไปหาต่อไปหาซอกมาให้พี่น้องเด้อครับนี่ แต่ลูกงามเติบอยู่ดอกแม่นี่เนาะ
งาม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 เหลี่ยมมองเลย
แม่แรกกันให้งามคักลูก <laughs> แต่ตัวนี้ผิวดีดีออกสิออกแดงเนาะแม่นี่เนาะ
แม่น
เอาแม่ลูกลูกแม่เด้อครับลูกก็สิตัวที่3ผลละคือ
สองสองสอง
ตัวนี้เนาะ สองบ่
สองสอง
โอ้เขาบอกจนว่า
แม่น
แม่นี่ที่เห็นอยู่นี่เป็นลูกตัวที่2เนาะ
กันที่สามก็เป็นตัวไม้เท่าไหร่
เล็บดีหนาดีครับ
ครับ
ตัวนี้ทั้งแม่ทั้งลูกลูกลำโตก็ดี แม่นี่เป็นงัวที่ทรงลูกงามเติบเป็นงัวไทยทรงลูกดีเติบเด้อครับแม่นี่ บ้านนี้ห้องไว้ซ้ำได้ครับดิ
46,000
46,000พี่น้อง
ครับได้สองตัว
46,000ได้สองตัวพี่น้องมักพ่อใดไปทับเอานะครับเนาะ
แม่น
นี่ครับมักพอโคมน้ำบานก็ได้ครับนี่เครื่องโอ้เครื่องดำล่ามเลยครับนี่
แม่น
ทั้งแม่ทั้งลูกด้วยครับนี่เครื่องดำเลย
ติด แม่นติดบอดเบิดเครื่องดำ
แต่นมดีดีนะงัวไทยเนาะ
แม่น
งัวไทยนมดีดีเด้พี่น้อง
ที่เลี้ยงง่ายเนาะเลี้ยงธรรมชาติ
นี่แล้วปล่อยลงทงลงทาหากินนู่กินหญ้าเจ้าของก็ หาขุดหนูซิ่งไปที่ คนกับปูไปที่นี่ เลี้ยงง่ายครับนี่ยามแรงครับมันหูคอกหูทินแล้วมูนี่ย่างเขาคอกอย่างนี้ครับนี่บ่อยไรได้นี่
เออ เออ
ย่างเขาคอกเองบ่ได้หาอะไรยากครับครับมันหูคอกมาแล้ว
เออ
นี่ครับโอ้อนาคตดีดอกครับแม่นี่
เออ
งามเติบเอ้าพี่น้อง
อ่ะ
บัดนี้สีผ้าไปเบิ้ง ซ้ำแม่เล็กอีกจังน้อยเนาะน้องคนว่าเบิ้งแม่แรกบ่คักนะว่าซั่นว่าไปเบิ้งแม่แรกอีกจังน้อยนะครับเนาะนี่ครับนี่
อืม ครับ
ราคานี่ต่อได้สุดโตเด้อพี่น้องต่อได้แล้วก็ไปส่งให้พร้อมนะครับเนาะ
ต่อสู้ต่อ ส่งให้พร้อม โอ้แดดฝนเนี่ยมันเป็นใหม่ๆ
ครับแดดคล้ายๆสิฝนสิตกนั่นล่ะ
เออ
แล้วสีฮ้อนจักน้อยอยู่มื้อนี้
เออ
แดดออกแน่ทอมมีแต่บดหลายไทยมื้อใดก็ อึมครึมอึมครึมงัวก็สีบ่งาม
สีบ่แจ่มเด้อ
<laughs> สีบ่แจ่มอ่ะพี่น้อง โทรมาเลยครับ หรืออยากได้มาเบิ่งตัวจริง
อืม
พี่น้องก็สามารถมาได้นะครับบ้านน้องซิม ตำบลโคกราม
โคกราม ครับ
อำเภอจตุรพักษ์ จังหวัดร้อยเอ็ดครับไปมาถึงมาพอดครับเบอร์โทรมีขึ้นไว้ให้พี่น้อง หรือมักแล้วบ่อยากเดินทางบ่อยากย่างนอนสั่งเลยอยู่เฮียนครับ สั่งปุ๊บต่อปั๊บจำเงินส่งเลย
ครับ
บ่ยากนะครับเนาะ อ่ะบ้านนี่ ไปเบิ่งแม่แรกจะเข้าเนาะ
ครับ
นี่ครับลูกแม่แรกโอ้โหหนาครับพี่น้องปานหมูว่าดากมา
<laughs>
กกหางไงครับนี่
เออ
แม่เพิ่นก็ลำโตดีลูกก็ลำโตดีตัวนี้ไว้หาเท่าไรก็เฮ้อ
ไอ้ 56
56ครับ พี่น้องได้ไป
เป็นตะเลี้ยงไอ้ลูกแรก
บ่ผิดหวังเด้อครับ56นี่ต่อสักวันเด้อพี่น้องนี่
สด เออ
เป็นงัวลูกแรกครับ โอ้หนาๆบรรทายนี่งามแท้ปัน
สดดี เบิ่ง
เลือดร้อยวะ
<laughs>
พุ่นน่ะกกหางไหม
เออ
นี่ว่าเบิ่งคักจักหน่อย56,000ในพี่น้องต่อเอาสักก่อนส่งฮอดบ้านฮอดซองเนาะ
เออ
บัดนี้แม่นี่อนาคตไกลครับนี่ลูกซีไว้พะนะ
ครับ
แต่บ่มีใบดอกเพิ่นว่ามาเฮาก็ว่าเป็นน้ำกลนเนาะ
แมน
เครื่องดำติดครับเอาเบิ่งตามต้นตามโตนะครับแม่นี่เป็นงัวเชิดยกดีครับแม่นี่ยกดีพุ่นน่ะ
งามหนา หนางามรอ
หน้างามนี่ดีครับหน้าสวยดีครับแม่นี่
เออ
ได้ยกได้เชิดโอ้ขางามหนอกตั้งครับหลังตรง เบิ่ง ลึงเงาอ่อนหลานอ่ะพี่น้องพาเบิ่งคาก่อนเนาะไปเนาะ ตัวนี้30เลยก็ครับ
37ครับ
37,000พี่น้องมักตัวใดทักมาหาเอาสุภาพครับสุดท้ายท้ายสุดเอาฝากพี่น้องยังบ่
ครับขอบคุณทุกคนเหรอครับที่สนับสนุนครับ
ครับ
ครับ
เอาพอกันชิปหนาใช่ไหมเนาะ
ครับผมครับ
คลิปนี้ผมบรรณันท์ทุกเอาสุภาพสวัสดีครับ
ครับสวัสดี